กสอ.ร่วมลงนาม SMRJ จากญี่ปุ่นนะคะ ร่วมพัฒนาธุรกิจ SME ของทั้งสองประเทศให้เข้มแข็ง ญี่ปุ่นยังมั่นใจฐานการลงทุนในไทยค่ะ กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมหรือกสอ.ลงนามความร่วมมือกับองค์การเพื่อวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม และนวัตกรรมภูมิภาคแห่งประเทศญี่ปุ่นหรือ SMRJ โดยมีนายวิทูล ศรีมาโชคดีปลัดกระทรวงอุตสาหกรรม และนายฮิโรชิ ทากาดะ ประธานและประธานเจ้าหน้าที่บริหาร SMRJ เป็นผู้ลงนามค่ะ ภายใต้ความร่วมมือนี้จะมีการแลกเปลี่ยนข้อมูลต่างๆ ระหว่าง2หน่วยงาน และเจรจาให้ความช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ในการพัฒนา SME ตลอดจนการศึกษาดูงานและการฝึกอบรมผู้เชี่ยวชาญของทั้งสองประเทศ ซึ่งจะช่วยให้ SME ไทยมีความเข้มแข็ง และสร้างรายได้ให้กับประเทศมากกว่าร้อยละ 5-10 ในปี 2558 ค่ะ ปัจจุบันไทยมีผู้ประกอบการ SME 2,700,000 ราย คิดเป็นร้อยละ 98.5 ของวิสาหกิจทั้งหมด สร้างรายได้ให้กับประเทศปีละกว่า 1,760,000 ล้านบาท ส่วนญี่ปุ่นมี SME มากกว่าร้อยละ 99 สร้างรายได้ให้ประเทศสูงถึง 484,000 ล้านเยนค่ะ
SMRJ กับกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมเนี่ยร่วมมือกันมานานแล้วนะครับ เพราะว่ากรมส่งเสริมอุตสาหกรรมเนี่ย ทำเรื่อง SME เนี่ยมานานแล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ถือว่าเป็นการเรียกว่ามาตอกย้ำในเรื่องความร่วมมืออยู่ 7-8 ประการนะครับ ประการที่สำคัญก็คือ1เนี่ย เป็นการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารนะครับ ในแผนแล้วก็นโยบายส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวที่จะแลกเปลี่ยนนโยบายต่างๆ ที่จะก้าวไปด้วยกันได้
ด้านนายทากาดะกล่าวว่าญี่ปุ่นมีนโยบายหลักผลักดันให้ SME 10,000 ราย ออกมาลงทุนในต่างประเทศ โดยให้น้ำหนักการลงทุนที่ไทยเป็นอันดับแรก ตามด้วยอินโดนีเซีย มาเลเซีย เมียนมา และอื่นๆ โดยมีสัดส่วนคิดเป็นร้อยละ 60 ของ SME ที่ออกมาลงทุนค่ะ โดยกลุ่มชิ้นส่วนยาน มาลงทุนมากที่สุด รองลงมาคือกลุ่มไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ แปรรูปอาหารและภาคบริการ ซึ่งเดือนมกราคมปีหน้า จะเชิญผู้ประกอบการไทย 20 บริษัท ร่วมจับคู่ทางธุรกิจหรือ Business Matching กับนักลงทุนญี่ปุ่นให้ได้ 400 ราย หลังประสบความสำเร็จในปีนี้ ที่สามารถจับคู่ธุรกิจกับญี่ปุ่นกว่า 200 ราย มีมูลค่าทางธุรกิจกว่า 2,000 ล้านบาทค่ะสำหรับความเชื่อมั่นต่อการลงทุนในไทยหลังมีรัฐบาลชุดใหม่เข้ามาบริหารประเทศ นายทากาดะระบุนะคะว่าญี่ปุ่นให้ความสำคัญกับไทยที่เป็นศูนย์กลางอาเซียนมาโดยตลอด และไม่ว่ารัฐบาลใดจะมาดำรงตำแหน่ง ก็ยังให้ความสำคัญกับไทยมากที่สุดเช่นเดิมค่ะ